ครับสำหรับวันนี้เราจะมาลองตัวกาแฟนะครับ สูตรดริปนะครับ จากสันติพานิชนั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับ Red Vellevett นะครับ เขาบอกว่าให้กลิ่นเหมือนกินขนมนะครับ นะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย หอมกลิ่นเมลอน ครีมชีส ครีมโซดา มีรสชาติแฝงด้วยเบอร์รี่นะครับ แยม และก็อะไรนะฮะ เชอร์รี่เชื่อม เลมอนเชื่อมนะครับ หวานอมเปรี้ยว โอ้โห อยากลองเลยนะครับ ตัวนี้ สองร้อย กรัมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ มีรูปโลโก้นะครับ เป็นรูปเสือนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ก่อตั้งปี สองพันสิบแปด เพราะว่ากาแฟที่ดีเนี่ยก็จะคือไม่ควรเก็บไว้เกินหนึ่งเดือน ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีมีความหืนของตัวกาแฟนะครับ ก็ควรจะกินให้หมดนะครับ หนึ่งถุง สองร้อย กรัมตรงนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบ เสิร์ฟนะครับ ถ้ากินวันละเสิร์ฟก็ ยี่สิบ วันนั่นเองนะครับ ลองดูครับ โอเค ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะฮะ นิดๆหน่อยๆ กลิ่นออกคล้ายๆรำๆนะครับ เปรี้ยวๆนิดๆครับ เหมือนเหมือนกินเหล้าไวน์เลยฮะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง โอ้โห กลิ่นค่อนข้างหอมครับ เตะจมูกมากเลยนะฮะ ตัว Red Vellevett นะครับ เดี๋ยวจะทำการเทใส่ตัวนะครับ ฟิลเตอร์ของเรานะฮะ จะเริ่มทำการ drip นะครับ โห สีกาแฟสวยมากเลยฮะ น้ำตาลเข้มนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะฮะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมาเรื่อยๆแล้ว โห จะบอกว่ากาแฟมันดีมากจริงๆ หอม ติดลิ้นเลย รสชาติดีครับ กินไม่ยากด้วย หวานๆนิดๆ คือดีฮะ อยากให้ลองเลย